จากตอนที่แล้วนะครับเมื่อพระเอกพูดจาดูถูกนางเอกว่าตั้งใจมานอนกับเขาที่บ้านนางเอกก็เลยจ้องหน้าพระเอกครับแล้วก็ตัดภาพมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยอาการมึนงงและเธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่เปลือยเปล่าใต้ผ้าห่มนางเอกก็เลยรีบโทรหาฟาโทสที่พยายามติดต่อหาเธอตั้งแต่เช้าและนางเอกก็ได้บอกฟาโทสถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นฟาโทสก็ตกใจมากซึ่งนางเอกนั้นก็จำไม่ได้เลยนะครับว่าเธอทำอะไรลงไปบ้างเธอจำได้แค่ว่าพระเอกเป็นคนอุ้มเธอลงมานอนบนเตียงนี้และเมื่อฟาโทสได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มกริ่มนะครับแล้วก็คิดว่าเข้าทางนางเอกแล้วที่พระเอกให้เธอมานอนที่ห้องได้ขนาดนี้แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่โอเคสุดๆและเธอก็กังวลมากว่าจะเอายังไงต่อฟาโทสก็เลยบอกให้นางเอกออกมาจากที่ห้องนั้นก่อนซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ค่อยๆเดินลงมาครับแล้วก็ดูว่ามีใครอยู่บ้านบ้างปรากฏว่าเธอเนี่ยก็เห็นพระเอกยังอยู่ที่บ้านฟาโทสก็เลยบอกให้นางเอกอย่าไปกลัวเดินไปหาพระเอกด้วยท่าทางมั่นใจไปเลยนางเอกก็เลยทำตามครับและเมื่อเธอเดินมาหาพระเอกเธอก็ทำสีหน้าเหมือนเพิ่งตื่นแล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพระเอกนั้นก็ทำหน้างงครับแล้วก็ถามนางเอกว่าเธอจำเรื่องเมื่อคืนได้หรือเปล่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาและคุณนาคาธานิบ้างนางเอกได้ยินชื่อคุณนาคาธานิก็ตกใจมากเพราะว่าเธอนั้นก็คิดว่าเธอจะทำอะไรแย่ๆให้คุณนาคาธานิเห็นซะแล้วพระเอกก็เลยบอกนางเอกไปนะครับว่าเมื่อคืนเธอกับเขาไม่ได้นอนอยู่ด้วยกันนางเอกนั้นเมาจนไม่ได้สติหลังจากที่จ้องหน้าเขาสักพักแล้วเธอก็วิ่งเข้าไปอ้วกในห้องน้ำแล้วก็หลับไปพระเอกก็เลยอุ้มเธอออกมาแล้วก็พาขึ้นไปนอนบนเตียงเท่านั้นซึ่งเมื่อนางเอกได้ฟังเธอก็ค่อยๆจำได้นะครับว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอก็จำได้ว่าพระเอกพูดจาดูถูกเธอไว้ว่าที่เธอเมาแล้วมาบ้านพระเอกแบบนี้ก็เพื่อหวังจะได้ผู้ชายรวยๆแบบเขาเป็นแฟนซึ่งนางเอกเมื่อได้ยินคำนั้นเธอก็โกรธมากครับที่พระเอกมาพูดจาดูถูกเธอแบบนี้และเมื่อเธอนึกขึ้นมาได้เธอก็เลยต่อว่าพระเอกพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเขาเองก็เสียใจด้วยที่เขาไม่ใช่สามีที่ร่ำรวยที่เธอกำลังตามหานางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยโกรธใหญ่แล้วก็เลยบอกไปนะ ว่าเธอจะไม่มาทำงานให้กับพระเอกอีกแล้วเธอก็จะขอลาออกเลยตอนนี้ซึ่งเมื่อพูดเสร็จนางเอกก็รีบกลับไปที่บ้านแล้วก็เล่าให้กับฟาโทสฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกในตอนนี้เนี่ยทั้งโกรธแล้วก็รู้สึกไม่ดีที่พระเอกพูดจาดูถูกเธอแบบนั้นฟาโทสนั้นก็เห็นด้วยครับที่พระเอกทำตัวน่าเกลียดนางเอกกับฟาโทสก็เลยบ่นกันทั้งวันครับในเรื่องของพระเอกส่วนทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ได้บอกกับอิกบาลว่าให้หาเชฟคนใหม่มาให้ด้วยแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปประชุมร่วมกับเซเนฟเดเมียแล้วก็เอนจินซึ่งเซเนฟก็ได้ถามถึงเรื่องปาร์ตี้เมื่อคืนครับว่าคุณนาคาธานิดูจะถูกใจนางเอกเอามากๆแต่ว่าพระเอกก็ได้เปลี่ยนเรื่องแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงนางเอกทำเอาทุกคนนั้นก็งงว่าระหว่างพระเอกกับนางเอกมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าซึ่งหลังจากที่ประชุมเสร็จเขาก็ได้โทรหาเดนิสแล้วก็ชวนมานั่งกินข้าวเย็นด้วยกันครับแต่ว่าเดนิสก็ได้บอกว่าในเย็นนี้เนี่ยเขาไม่ว่างเพราะว่าเขามีนัดกับผู้หญิงคนนึงที่เขารู้สึกชอบมากพระเอกก็เลยบอกไปนะว่าถ้าเป็นแบบนั้นวันอื่นค่อยมาเจอกันก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเดนิสก็ได้โทรหานางเอกและผู้หญิงคนที่เขาพูดถึงก็คือนางเอกนั่นแหละครับเดนิสได้ชวนนางเอกไปศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดด้วยเพราะว่านางเอกก็เคยพูดถึงศูนย์นี้เขาก็เลยรู้สึกสนใจมากซึ่งในตอนแรกนางเอกก็ไม่อยากจะไปครับเพราะว่าเธอเองก็ยังไม่สนิทกับเดนิสมากแต่ว่าเธอก็เกรงใจเพราะว่าครั้งก่อนเธอปฏิเสธเขาไปแล้วครั้งนี้เธอก็เลยยอมตกลงไปกับเขาส่วนทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ได้กลับไปที่บ้านแล้วก็คิดนะครับว่าคำพูดของเขาที่พูดกับนางเอกมันอาจจะดูรุนแรงไปเขาก็เลยส่งข้อความไปขอโทษนางเอกนั้นก็ยังไม่หายโกรธครับก็เลยส่งข้อความเป็นภาษาญี่ปุ่นกลับไปหาพระเอกพระเอกเปิดอ่านนั้นก็งงครับว่ามันแปลว่าอะไรเขาก็เลยไปค้นหาความหมายซึ่งคำคำนี้มันก็มีความหมายว่าไม่และมันก็แปลว่านางเอกยังคงไม่ยกโทษให้กับเขาอยู่จากนั้นในวันต่อมาเดนิสก็ได้มารับนางเอกแล้วก็ไปที่ศูนย์ดูแลสุนัขด้วยกันครับพวกเขาได้ช่วยกันดูแลแล้วก็อาสาทำความสะอาดกรงให้กับน้องๆหมาอย่างมีความสุขและเมื่อพวกเขาดูแลสุนัขเสร็จก็ออกไปเดินเล่นด้วยกันต่อแล้วนี่มันก็เป็นครั้งแรกครับที่พวกเขาได้คุยแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็เลยทำให้นางเอกเริ่มเปิดใจให้กับเดนิสแล้วก็คิดนะครับว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ดีเหมือนกันส่วนทางด้านเดนิสเองก็รู้สึกหลงรักนางเอกมากขึ้นจากความน่ารักเป็นธรรมชาติของนางเอกครับแถมในระหว่างที่นั่งกินข้าวเดนิสก็ยังได้ยินเสียงเพลงดังเขาก็เลยชวนเธอลุกขึ้นเต้นไปด้วยกันกับเขาแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้กลับไปคุยกับฟาโทสครับว่าเดนิสเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกสนใจเขามีความพิเศษแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอหลงเสน่ห์เขาได้ในวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปทำงานตามปกติและอิกบานก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าตอนนี้เธอยังหาเชฟให้กับพระเอกไม่ได้เซเนฟก็เลยเสนอให้พระเอกไปกินข้าวกันกับครอบครัวเธอในเย็นนี้พระเอกก็ตอบตกลงแต่ว่าเซเนฟก็ได้บอกว่าเธอจะชวนนางเอกไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบูรุตลูกชายของเธอเอาแต่ถามหานางเอกซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคครับที่เขาจะเจอกับนางเอกเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ไปแล้วกันทำเอาเซเนฟและเอนจินงงมากครับว่าพระเอกเนี่ยเป็นอะไรแล้วหลังจากนั้นเอนจินก็ได้เข้าไปคุยกับพระเอกแล้วก็ถามเขานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเขากับนางเอกหรือเปล่าแต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมบอกเอนจินก็เลยบอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนกับพระเอกมานานนะทำไมเขาจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพระเอกกับนางเอกพระเอกก็เลยบอกครับว่าเขาแค่รู้สึกชอบอาหารนางเอกจนลืมไม่ได้แล้วก็รู้สึกผิดที่ทำไม่ดีกับนางเอกด้วยเอนจินก็เลยบอกไปครับว่าที่พระเอกคิดแบบนั้นกับนางเอกก็เพราะว่าเขาเป็นคนไปเล่าเรื่องนางเอกให้ฟังแต่ว่าเขานั้นก็คิดว่านางเอกคงไม่ใช่คนแบบที่เขาคิดหรอกส่วนทางด้านเซเนฟก็ได้โทรหานางเอกแล้วก็ชวนเธอมานั่งกินข้าวด้วยครับแต่ว่านางเอกก็ปฏิเสธจนบูรุตก็ได้ขอร้องให้นางเอกมาเจอกับเขาหน่อยนางเอกก็เลยยอมใจอ่อนตกลงที่จะไปครับและพอตกกลางคืนนางเอกก็ไปที่ร้านอาหารแล้วก็ได้เจอกับเซเนฟเดเมียนและก็บูรุตซึ่งบูรุตเองก็ดูดีใจแล้วก็มีความสุขมากที่เขาได้เจอกับนางเอกส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเขาจะไปร่วมกินข้าวด้วยพระเอกก็เลยโทรบอกเซเนฟว่าเขากำลังจะเข้าไปนะซึ่งเมื่อพอพระเอกมาถึงเนี่ยบรรยากาศระหว่างพระเอกกับนางเอกก็บึ้งตึงใส่กันทันทีครับทั้งคู่เนี่ยเอาแต่พูดจิกกัดกันจนเซเนฟกับเดเมียก็ยิ่งสงสัยมากกว่าเดิมอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทั้งคู่และเมื่อกินข้าวเสร็จบูรุตก็ได้บอกครับว่าเขาอยากจะไปหาเดนิสเซเนฟนั้นก็โอเคครับแล้วก็บอกให้พระเอกกับนางเอกไปด้วยกันด้วย โดยทางด้านเดนิสในตอนนี้เขาก็กำลังดูการซ้อมดนตรีของอัญญากับวงที่เขาแนะนำให้เธออยู่ครับ โดยอัญญานั้นก็บอกกับเดนิสว่าเธอนั้นขอบคุณเดนิสมากๆ เธอนั้นรู้ว่าที่ผ่านมาเธอทำให้เดนิสเสียใจ แต่ว่าตอนนี้เธอกับเขาได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง เธอจะไม่ทำให้เดนิสเสียใจและทำลายความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงไปอีกจากนั้นบูรุตและพวกนางเอกก็ได้มาถึง เมื่อนางเอกได้เจอกับเดนิสเธอก็ตกใจมาก เพราะว่าเธอก็ไม่รู้มาก่อนครับว่าลุงของบูรุสก็คือเดนิส เดนิสเองก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้เจอนางเอก แล้วเดนิสก็ได้เชิญทุกคนไปนั่งเล่นด้วยกันก่อน อัญญาก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าเธอกำลังจะมีงานเล่นดนตรีนะ แล้วเธอก็ได้ชวนให้นางเอกไปดูด้วย นางเอกก็ตอบตกลงครับ แล้วอัญญาก็เลยถามกับพระเอกว่าเขาจะมาด้วยไหม ซึ่งในตอนแรกพระเอกก็ไม่อยากจะไปครับ แต่พอเขาเห็นว่านางเอกไปด้วย เขาก็เลยบอกว่าเขาจะหาเวลาว่างไปก็แล้วกัน แล้วในคืนนั้นระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ เดนิสก็ได้เข้ามาคุยกับนางเอกอย่างสนิทสนม ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดครับ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้สาเหตุว่าเขาจะไปหงุดหงิดอะไร เขาก็เลยขอตัวกลับก่อน แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปและเมื่อกลับมาถึงบ้านพระเอกก็ได้เห็นชุดของนางเอกที่แม่บ้านซักเอาไว้เรียบร้อยแขวนอยู่นะเขาก็เลยส่งชุดนั้นมาคืนให้กับนางเอก และในวันรุ่งขึ้นทาริกก็เอาชุดมาคืนให้กับนางเอก อัสสุมานได้เห็นว่าชุดนางเอกไปอยู่ที่บ้านของพระเอก เธอก็ตกใจครับ แล้วก็คิดจินตนาการไปไกล ว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยคงไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว นางเอกก็เลยต้องรีบเข้ามาอธิบายครับ แล้วก็บอกว่ามันไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นหรอกส่วนทางด้านพระเอกในตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมจะไปประมูลงานกับบริษัทคู่แข่งอีก3บริษัท ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีบริษัทของฮาคาร คู่แข่งและศัตรูทางธุรกิจของพระเอกด้วย โดยฮาคารนั้นก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ และก็หวังว่าเขาจะต้องชนะในงานประมูลครั้งนี้ เพื่อกำจัดบริษัทพระเอกไปให้ได้และเมื่อถึงงานประมูลพระเอกกับฮาคารก็เริ่มเสนอราคาไปเรื่อยๆ จนราคาของโครงการก็สูงขึ้น และอีก2บริษัทที่มาด้วยก็ขอยอมแพ้กลับไปแล้ว เหลือแต่บริษัทของพระเอกกับฮาคารเท่านั้นครับฮาคารได้เสนอราคาไปที่ 545 ล้าน พระเอกก็ได้เกทับไปอีกในราคา 550 ล้าน ทำเอาผู้ช่วยของฮาคารก็ต้องกระซิบนะครับว่าเขาสู้ราคาสูงเกินไปแล้ว แต่ว่าฮาคารก็ไม่ยอมเสียหน้า เขาขอเสนอราคาที่สูงมากกว่าพระเอกขึ้นไปอีก พระเอกก็เลยเกทับไปเรื่อยๆครับ จนเขาก็วางไพ่สุดท้ายที่ราคา 600 ล้าน ผู้ช่วยฮาคารก็เลยบอกให้เขานั้นพอได้แล้ว ไม่อย่างนั้นบริษัทล้มละลายแน่ๆ ฮาคารก็เลยต้องยอมแพ้ในการประมูลครั้งนี้ไปด้วยความเจ็บปวดใจสุดๆและทางด้านนางเอกเธอก็ได้ไปดูงานแสดงดนตรีของอัญญาตามที่ได้รับเชิญ โดยนางเอกก็ได้พาอาสุมานกับฟาโทสไปด้วย และเมื่อไปถึงเธอก็ได้เจอกับเดนิส ซึ่งอาสุมานได้เจอหน้าเดนิสเธอก็รู้สึกชอบเขาทันทีครับ ด้วยความที่หล่อแล้วก็มีสไตล์ของเดนิส อาสุมานก็เลยหาทางเข้าใกล้เดนิสอยู่ตลอดเวลาแล้วหลังจากนั้นพระเอกกับเอนจินก็ได้มาที่งานนี้เหมือนกันครับ และเมื่อฟาโทสเห็นเอนจินเธอก็ตกใจมาก แล้วก็รีบหนีไปก่อน เพราะว่าเธอก็ไม่อยากจะให้เอนจินรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นใคร ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับเอนจินก็มาร่วมโต๊ะกับนางเอก และเมื่อถึงเวลาที่อัญญาขึ้นร้องเพลง อัญญาก็ร้องเพลงออกมาได้ไพเราะมากๆ ซึ่งในระหว่างนั้นเดนิสเองก็ได้ส่งสายตาหวานให้กับนางเอกเป็นระยะ พระเอกได้เห็นแบบนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจครับ เขาก็เลยเลือกจะไม่อยู่ตรงนี้ต่อ แล้วก็ขอตัวกลับ ปล่อยให้เดนิสกับเอนจินอยู่ที่นี่ต่อไป ส่วนทางด้านพวกนางเอกที่ดูอัญญาร้องเพลงเสร็จแล้วกำลังจะกลับเดนิสก็เห็นนะครับว่าพระเอกพยายามโทรหาเขาหลายรอบเอนจินก็เลยบอกว่าถ้าเกิดพระเอกโทรหาแบบนี้คงจะมีเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆเอนจินกับเดนิสก็เลยรีบไปหาพระเอกทันทีซึ่งในตอนนี้พระเอกก็อยู่ที่โรงพยาบาลครับและเมื่อเดนิสไปถึงเขาก็ถามพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็ได้แต่นิ่งเงียบครับแล้วก็ไม่พูดอะไรทาริกก็เลยเข้ามาบอกเดนิสว่าเซเนฟกับเดเมียประสบอุบัติเหตุทำให้เขาทั้งสองคนเสียชีวิตส่วนบูรุตก็ได้รับบาดเจ็บแต่ก็รอดชีวิตมาได้เดนิสได้ยินแบบนั้นก็ช็อกมากครับที่พี่ชายสุดที่รักของเขามาด่วนจากไปแบบนี้ทั้งที่เมื่อวันก่อนพวกเขายังคุยเล่นกันสนุกสนานอยู่เลยซึ่งเดนิสนั้นก็เสียใจอย่างมากจนควบคุมสติไม่ได้พระเอกกับเอนจินก็เลยต้องเข้าไปช่วยกันห้ามครับแล้วก็ปลอบใจให้เขาใจเย็นลงก่อนส่วนทางด้านนางเอกเองก็ได้ข่าวในตอนเช้าวันต่อมาครับและเมื่อเธอรู้ข่าวเธอก็เสียใจมากและก็สงสารบูรุสสุดๆที่ต้องสูญเสียพ่อกับแม่ในเวลาเดียวกันแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ไปร่วมงานศพของเซเนฟและก็เดเมียครับแล้วเธอก็ได้เห็นสีหน้าที่แย่ของเดนิสเธอก็เลยเข้าไปปลอบแล้วก็ให้กำลังใจเขาและทันใดนั้นฮาคารกับเดเมตภรรยาของเขาก็ได้มาร่วมงานด้วยโดยแท้จริงแล้วเดเมตก็คือน้องสาวของเดนิสแล้วก็เดเมียครับในอดีตเนี่ยพ่อแม่ของเดนิสและพ่อแม่ของพระเอกก็เป็นหุ้นส่วนกันครับแต่พอฮาคารเข้ามาก็ทำทุกอย่างเปลี่ยนไปพวกเขาได้ไล่ฮาคารออกซ้ำร้ายไปกว่านั้นเดเมตก็ยังมาบอกอีกว่าเธอจะแต่งงานกับฮาคารทำให้พ่อแม่ของเดนิสนั้นโกรธมากก็เลยไล่เธอออกไปและฮาคารกับเดเมตก็เลยร่วมกันสร้างบริษัทขึ้นมาใหม่และมันก็เลยทำให้เกิดเป็นความแค้นระหว่างฮาคารกับพระเอกและมันก็ทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูทางธุรกิจกันตั้งแต่นั้นโดยเดเมตนั้นก็เสียใจมากครับที่เดเมียพี่ชายของเธอมาจากไปแบบนี้เพราะว่าตั้งแต่เธอออกมาจากครอบครัวเธอก็แทบจะไม่ได้คุยอะไรกับเดเมียหรือว่าเดนิสเลยส่วนทางด้านบูรุตตอนนี้เขาก็รับไม่ได้สุดๆกับการที่ต้องสูญเสียพ่อแม่เขาก็เลยไม่ยอมกินยาแล้วก็กินข้าวแม้แต่นิดเดียวครับทำเอาเดนิสนั้นก็เครียดมากแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกครับว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยดูแลบูรุตให้เดนิสเนี่ยกลับไปพักผ่อนและก็ทำใจให้ได้ก่อนค่อยกลับมาใหม่ ส่วนทางด้านนางเอกก็ได้ไปเยี่ยมบูรุตแล้วเธอก็ทำคุกกี้ที่บูรุตชอบไปฝากด้วยครับซึ่งบูรุตเมื่อเห็นหน้านางเอกเขาก็ดีใจแล้วก็ยอมกินคุกกี้ที่นางเอกทำมาให้บูรุตนั้นยอมแค่นางเอกคนเดียวเท่านั้นครับตอนนี้เอนจินก็เลยมาขอบคุณที่นางเอกช่วยดูแลบูรุตด้วยและเธอเองก็เป็นคนแรกที่บูรุตเนี่ยยอมคุยด้วยแล้วก็อยู่ด้วยได้นางเอกก็เลยถามถึงเดนิสเอนจินก็เลยตอบไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเดนิสกำลังแย่นางเอกก็เลยโทรไปหาเดนิสครับแล้วก็ถามว่าอยากจะให้เธอไปหาไหมเดนิสได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเขาก็เลยให้นางเอกมาหาเขาที่บ้านได้ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เตรียมอาหารไปให้กับเดนิสที่บ้านและเมื่ออาซุมานรู้นะครับว่านางเอกจะไปหาเดนิสเธอก็เลยขอตามไปด้วยและเมื่อนางเอกกับอาซุมานไปถึงพวกเขาก็ได้นั่งคุยกันจนเวลาผ่านไปนางเอกก็ได้ขอตัวกลับอาซุมานนั้นก็เดินไปหอมแก้มบอกลาเดนิสซะอย่างนั้นซึ่งเธอเองก็แสดงออกชัดเจนนะครับว่าเธอต้องการจะเข้าหาเขาสุดๆแต่ว่าเดนิสนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเดินกลับเข้ามาหอมแก้มบอกลานางเอกแทนแล้วนางเอกก็ได้บอกกับเดนิสครับว่าถ้าเกิดเขาดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ไปดูแลศูนย์พักพิงสุนัขกับเธอนะเดนิสก็ตอบตกลงครับแล้วเขาก็ได้จับมือนางเอกเอาไว้แล้วก็ขอบคุณนางเอกมากๆที่มาหาเขาในวันนี้แล้วก็ขอให้นางเอกช่วยมาหาเขาบ่อยๆแล้วก็อย่าทิ้งเขาไปไหน แต่ว่านางเอกก็ได้ปล่อยมือเขาครับแล้วก็บอกลาเขาทันทีจากนั้นบูรุตก็ได้กลับมาที่บ้านของพระเอกแต่ว่าเขาก็ไม่เอาใครทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นนักบำบัดจากโรงพยาบาลหรือว่าใครก็ตามทำให้อิกบานกับพระเอกเนี่ยหนักใจอย่างมากส่วนทางด้านเดนิสเขาก็ตัดสินใจฝากข้อความไว้ให้กับนางเอกว่าเขาอยากจะให้นางเอกมาเป็นเชฟส่วนตัวให้กับเขาแล้วหลังจากนั้นเดเมตก็ได้มาหาเดนิสแล้วก็ได้นั่งคุยกันด้วยครับซึ่งทั้งสองคนก็ยังคงเสียใจแล้วก็ทำใจไม่ได้กับการจากไปของเดเมียแล้วก็เซเนฟพวกเขาก็เลยปลอบใจซึ่งกันและกันแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมานานหลายปีเดนิสก็เลยเล่านะครับว่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังตกหลุมรักผู้หญิงอยู่คนนึงเดเมตเองก็ดีใจนะครับที่เดนิสกำลังมีความสุขโดยแท้จริงแล้วเนี่ยเดเมตก็เคยคบกับพระเอกมาด้วยครับแต่ว่าอยู่ๆเธอก็เลิกกับเขาแล้วก็ไปแต่งงานกับฮาคารมันก็เลยทำให้เรื่องราวทุกอย่างเปลี่ยนไปนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจากนั้นนางเอกก็ได้ฟังข้อความเสียงที่เดนิสได้ฝากเอาไว้ครับนางเอกนั้นก็ตกใจมากแล้วก็ลังเลว่าเธอควรจะตัดสินใจยังไงดีนางเอกก็เลยไปปรึกษากับฟาโทสแต่ว่าในระหว่างที่นางเอกกับฟาโทสนั่งคุยกันอยู่อยู่ๆเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูครับนางเอกก็เลยรีบเดินไปดูว่าใครมาแต่เมื่อเปิดประตูเธอกลับพบว่าเป็นพระเอกนางเอกก็เลยถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่แล้ว EP ที่ 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้นางเอกนั้นก็โกรธที่พระเอกพูดจาดูถูกใส่เธอครับเธอก็เลยขอลาออกจากการเป็นเชฟส่วนตัวให้กับพระเอกซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยเพิ่งมารู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายนางเอกแล้วยิ่งเขาได้เห็นนางเอกกับเดนิสใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็ทำให้เขาเกิดความรู้สึกไม่ดีอย่างบอกไม่ถูกแล้วเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อก็คงต้องติดตามกันใน EP หน้ามีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ